สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆสไตล์พอลล่านี่หมูนะคะ นะคะ หมูนะคะ หมูเป็นชิ้นสามชิ้นสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มี เห็ดถ้วยค่ะนะคะ ข้าวโพด ข้าวโพดบรอกโคลีนะคะ อันนี้เครื่องกินเครื่องเคียงนะคะ เพื่อนพระจะมาคั่วเนยกินกับหมูย่างนะคะ อื่นพระจะมาหมักหมูก่อนนะเพื่อนนะคะ หมักหมูก่อนค่ะ ก่อนหมักหมูก็จิ้มนะคะ เพื่อนจิ้มให้เป็นรูเนาะเวลาเราหมักนะคะ เครื่องหมักก็จะได้เข้าเนื้อถึงเนื้อนะคะ นะคะทีละด้านนะคะ หมูนุ่มมากนะคะ หมูติดกระดูกนะคะเนี่ยในส่วนนี้นะคะ สเต็กหมูค่ะ เตรียมหมักเลยนะเพื่อนนะคะเตรียมด้วยใส่เกลือนะคะ พริกไทย ซีอิ๊วขาวนะคะ คนอนะคะปรุงรสตามใจชอบนะเพื่อนเพราะว่าไม่ได้ตวงนะคะไม่ได้ตวงใดๆทั้งสิ้นนะคะก็หมักเอาตามใจชอบเลยนะคะ ก็ อ่า หมักด้วยกระเทียมอีกทีหนึ่งนะคะกระเทียมโขลกนะคะก็หมักเลยค่ะเพื่อน ใช้มือคั้นให้เข้ากันเลยเนาะ ค่ะเพื่อนตอนนี้พลาก็หมักหมูเรียบร้อยเตรียมไปย่างเลยนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้กระทะก็ร้อนแล้วเนาะพลาก็จะโรยน้ำมันกับเกลือนิดนึงเพื่อไม่ให้ติดกระทะนะคะก็ย่างเลยค่ะ ย่างไฟอ่อนนะคะเพื่อนนะคะไฟอ่อนนะคะ แล้วตอนนี้หมูสุกก็พลิกนะคะพลิกด้านลงนะคะสลับด้านนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้หมูก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะไปจัดจานเสิร์ฟนะคะ เห็ดคั่วเนยค่ะพระก็จะใส่เนยนะคะ นี่พระก็ใส่เนยลงไปเรียบร้อยนะคะเพื่อนก็จะใส่เห็ดนะคะ เห็ดคั่วเนยพระก็จะใส่บรอกโคลีด้วยนะคะเพื่อนลงไปคั่วในเนยนะคะไปผัดในเนยนะคะเป็นเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพดนะคะ เพราะเราว่าหม้อเล็กไป <laughs> ว่าทำนิดเดียวนะคะนะคะกระทะเล็กไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันยุบและคงไม่ล้นนะเพื่อนเนาะนะคะ เห็นไหม ว่าจะทำเสิร์ฟน้อยๆแต่หั่นไปหั่นมาก็เยอะเนาะ Paula ก็จะใส่แค่พริกไทยนะเพื่อนเพราะเนยมันก็จะมีความ มันเค็มนิดๆเนาะ Paula จะไม่ได้ใส่เกลือนะคะ ค่ะเพื่อนเมนูเห็ดคั่วเนยง่ายสไตล์พลาก็เสร็จเรียบร้อยกลิ่นหอมมากเดี๋ยวไปเสิร์ฟกับหมูสเต็กเลยนะคะ ค่ะเพื่อนเมนู หมูสเต็กนะคะเห็ดคั่วเนยบรอกโคลีข้าวโพดนะคะ กับน้ำจิ้มอ่า แอ๊ปเปิ้ลซอสนะคะคือทางที่คุณพ่อบ้านเขาจะกินกับถ้าเป็นหมูนะคะเขาก็จะกินกับแอ๊ปเปิ้ลซอสเนาะนะคะซอสของแอปเปิลนะคะนี่ค่ะ นะคะอันนี้เป็นอาหารของคุณพ่อบ้านนะคะเพื่อน นะคะวันนี้ก็ทำง่ายๆสไตล์พอล่าอีกแล้วค่ะเพื่อน <laughs> ง่ายๆสีสันน่าทานไหมคะดูสินะคะกินกับเห็ดคั่วเนยนะคะแล้วก็หมูนะคะสีสันน่าทานมากเพื่อนย่างในกระทะเห็นไหมง่ายๆสไตล์พอล่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนที่ติดตามชมพอล่าตลอดมานะคะไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ